พิสูจน์ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอาครับช่วยแนะนำตัวแล้วก็สถานที่เป็นคนที่ไหนแล้วก็เบอร์โทรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมชื่อสมบัติปางทอง
ครับผม
บ้านเลขที่ 41 หมู่ 4 ตำบลของฝาง อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ 085 246 7378 ครับ
ครับผม อันดับแรกเลยนะครับที่ผมจะถามประจำเวลาผมทำรายการนะครับคุณอาสมบัติรู้จักผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมไร่เทพไร่เทพคุณภาพขั้นเทพได้ยังไงครับ
ผมดูลิเกครับดูช่อง 40 50 ผมจะดูลิเกช่องนี้ประจำ
ครับผม ครับ
แล้วผมก็ดูลิเกแล้วผมก็ว่าเขาโฆษณาดี
ครับ
ผมก็ซื้อมาผมปลูกมะนาวอยู่แล้ว
อ๋อจริงๆแล้วคุณอาทำเกี่ยวกับปลูกมะนาวอยู่แล้ว
ครับ ทำทีแรกก็กะว่าจะทำเล่นๆ
อ่ะฮะ
ทีนี้ก็ไปซื้อมาซื้อพันธุ์เข้ามา ก็มาลองปลูกและช่วงที่ปลูกใหม่ๆอ่ะ
ครับ
ลูกมันก็ไม่เคยออก เราก็ดูไอ้เนี่ยรายการลิเกไร่เทพเนี่ย เขาก็บอกว่ายาของไร่เทพเนี่ยใส่อะไรก็ออกมะนาวก็ออกใส่ผลไม้ใส่ข้าวได้ก็ดูรายการผมก็สั่งซื้อ
ครั้งแรกที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไร่เทพของเรานี่สั่งมาเท่าไหร่ครับ
10 เม็ดตอนนั้นยังเป็นแคปซูลอยู่
อ๋อสั่งแต่เป็นแคปซูล
10 เม็ด1,000
10 เม็ด1,000
ครับ
ครับผม
ผมก็มาลองฉีดดูพอได้อาทิตย์กว่าๆมันก็ดีผมก็ฉีดเรื่อยตลอดมา
อ๋อครับ
แล้วทีนี้ก็พอหมดผมก็ไปสั่งซื้อมาอีก
สั่งซื้อมาอีก
ซื้อมาอีก 20
สั่งมา ซื้อมาอีก20ครับตอนนี้ก็ยังเป็นแคปซูลอยู่
อีก 20ตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็นซองแล้ว
อ๋อเป็นแบบนี้แล้ว
เป็นแบบนี้แล้วตอนนี้
อ๋อ ครับ
นี่เนี่ย
ก็พอ
แล้วผมก็มาฉีด ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ถามว่าพี่ไปเอาอะไรมาจากไหนมะนาวถึงดกดี ผมก็บอกว่าใช้ของไร่เทพเขาฉีดข้าวก็ได้ฉีดผลไม้แล้วที่เราปลูกทุกอย่างดีทั้งหมด เนี่ยผมก็เลยสั่งมา
ครับผม
ต้นมะม่วงเมื่อก่อนนี้นะไม่มีลูกพอผมฉีดเข้าก็มีลูกแล้วลูกดกได้เก็บไปรุ่นแล้วเนี่ย ต้นมะม่วงต้นนี้เนี่ยผมฉีดไว้เนี่ยกำลังจะออกช่ออีกแล้วเนี่ย
ครับ
เต็มเลยออกเต็มเลยดกผิดธรรมดาเลย
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนนี้ปลูกมา 4-5 ปีไม่มีลูกจนถึงหน้าถึงจะออก
แล้วผมขอถามคุณอาสักนิดนะครับ ผลิตอาหารเสริมไร่เทพของเราเนี่ยนอกเสียจากว่าพอฉีดไปแล้วเนี่ยจะทำให้จากที่ลูกไม่เคยดกทำให้ลูกดกปกดินเลยช่วยตรงนี้แล้วยังมีช่วยเรื่องอะไรของในส่วนของสวนมะนาวครับ
ในสวนมะนาวก็ช่วยฉีดแล้วลูกดกแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยมันปรับสภาพดินให้ดินฟูดินไม่แน่นเนี่ยครับดูดินเนี่ยผมใช้ไร่เทพนะเนี่ยดินมันก็ฟูด้วยเนี่ยดินธรรมกรรมผมไม่ได้ใช้อ่ะแล้วมะนาวก็ไม่งามพอมันใช้ไร่เทพแล้ว ต้นมะนาวก็สวยแล้วดินก็ฟูดินไม่เป็นก้อนเลยเนี่ยดูได้ท้าพิสูจน์ได้ครับจะขายตอน
แล้วนอกจาก ปรับหน้าดินที่แข็งให้หน้าดินนุ่มขึ้นฟูขึ้นแล้วมีอะไรครับที่มันดีขึ้นมา
มันก็มีดีเพราะมันมีดีทุกอย่างมันไม่มีข้อเสียลูกก็ดก ลูกก็ดกดินก็ดีแล้วมะนาวแต่ละลูกออกมาก็น้ำดี
ดิน
แล้วมันจะไม่แดงใบมันจะเขียวตลอดผมจะฉีด ถ้าผมไม่ได้ใช้ไร่เทพทีแรกอะนะแต่ก็ผมเริ่มปลูกทีแรกอะ ใบมันจะแดง
อ๋อใบจะแดงเลยครับ
ใบมันจะแดงเหลืองๆพอผมใช้ไร่เทพแล้วมันก็จะเขียวอยู่อย่างเงี้ยตลอดขนาดกล้วยนี่ผมก็ฉีดนะเนี่ยดูดิต้นสูงกว่าบ้านผมเองเนี่ยเครือยาวเป็นแขนเนี่ยผมก็ฉีดไร่เทพ เพราะของที่บ้านผมนี่ทุกอย่างผมใช้ไร่เทพฉีดอย่างเดียวยาอื่นผมไม่เอาเลย
โอ้โหดูคุณอาลองจับกิ่งนั้นมาดูเนี้ย
นี่
นี่เขาอยู่กันเป็นพวงเหมือนกับ
เป็นพวงเลยครับ
เขานึกว่าเขาเป็นมะยมหรือไงเขาว่าเบียดกันอยู่ในพวงเป็นพวงใหญ่ๆขนาดเนี้ย
ครับ เนี่ยเป็นพวงเลยผมก็ เขาใช้ไร่เทพเนี่ยไอ้เรื่องสารเคมีไม่ได้กินตังค์ผมหรอก <laughs> ผมไม่ใช้ แล้วก็อยากจะขอเชิญพวกเกษตรชาวนาที่ปลูกผลไม้และปลูกข้าวเนี่ย
อ่าฮะ
ให้มาใช้อย่างผมนี่แล้วถ้าไม่เชื่อมาดูของผมก่อน
อ่า
ของผมใช้แล้วยอมการันตีและปรับสภาพดินได้ด้วย เนี่ยถ้าจะมาโทรบอกผมเลยเบอร์ผมอ่ะ0852467378ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกที่ แล้วมาดูตัวอย่างของผมก่อน ถ้ายังไม่เชื่อใจ
อ่าฮะ
ผมใช้แล้วใครมาชวนผมใช้อะไรตัวเนี้ยผมก็ไม่ใช้ผมกลัวเสียเวลา
เพราะว่า อ๋อ
จะต้องกลับมาตั้งต้นใหม่ เพราะเราเจอของดีแล้วไง
ใช่ก็เหมือนกับเราเจอสมมุติว่าเปรียบเป็นผู้หญิงเป็นคนรักนี่คือคนที่รักเราจริง
คนที่เรารักจริงแล้วต้นไม้ดอกไม้เนี่ยที่ผมปลูกไว้เนี่ยการหญ้าขึ้นผมก็ใช้ไร่เทพฉีดมันก็จะสวยอยู่ตลอด
แล้ว สำหรับวันนี้ผมกับคุณอาสมบัติต้องลาไปก่อนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ